สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมาเด้อค่ะเด้อกินข้าวกับหมกปลาดุกหมกหม้อปลาดุกค่ะแล้วก็สิมีแก้วนะคะมีข้าวเหนียวพร้อม อาหารเช้าเช้านี้ที่เบอร์ลินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะมาเด้อค่ะเด้อกินข้าวเช้านำข่อย ตอนนี้เวลาอยู่เบอร์ลินอ่าประมาณสิบโมงเช้านะคะเนาะพี่น้องค่ะ อาหารเช้าอาหารเช้า อาหารเช้าหมกหม้อปลาดุกค่ะพี่น้องค่ะคักบ่หมกหม้อปลาดุกค่ะแซ่บแซ่บเลยค่ะบ่ได้เว้าเล่นเนาะค่ะเนาะอืมมีข้าวเหนียวพร้อมค่ะอืมผงผงแก้มมันญาติกันข่อยใส่ข้าวเบือเหนียวตุ้ยตุ้ยดีดีค่ะฮ้อนๆอาหารเช้าอาหารเช้าพุ่นเด้อื้อหืออาหารเช้าอันคนไทยกับฝรั่งคนละอย่างกันเนาะค่ะสำหรับข่อยก็อาหารเช้าบ้านนอกบ้านนาเขาก็จั่งซี้เนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะมากินข้าวนำกัน อันพี่น้องเฮาผู้ลางคนเพิ่นถามข่อยว่า กิน กินไก่กินปลาอิหยังเป็นโตๆคือบ่ใส่มีดใส่อิหยังหั่นเนี่ยค่ะโอ้ยพี่น้องข่อยอันข่อยใส่มีดใส่อันนี่ใส่มีดใส่ซ้อนซ่อนซ่อมเป็นนะคะเพราะว่าข่อยข่อยเฮ็ดงานโรงแรมมาก่อนเนาะค่ะข่อย setting ข่อยเซตอันข่อยจัดโต๊ะจัดแบบว่าจัดมีดจัดซ้อนเฮาสิรู้รู้จักอันการใส่มีดใส่ซ้อนอยู่เด้ค่ะ เพราะว่าข่อยเคยเฮ็ดงานโรงแรมเนาะค่ะเนาะแต่เพียงแต่ว่าข่อยบ่มักค่ะข่อยมักกินจั่งซี้กินไก่กินกาข่อยก็ใช้มือคือเก่าพี่น้องค่ะข่อยสิรู้ว่ามีดแบบใดใช้กับอิหยังมีดแบบใดใช้กับสเต็กมีดแบบใดใช้กับปลามีดแบบใดอั่นอิหยังจั่งใดเฮาอั่นเฮารู้จักไหมค่ะพี่น้องค่ะเพียงแต่ว่าข่อยน่ะบ่ติดในการที่แบบเว้าง่ายๆพี่น้องค่ะข่อยเป็นคนบ่ติดหรูข่อยเว้าได้ส่ำนี้ล่ะ เว้ากันสิว่าคุยเนาะ ใช้ชีวิตหรูข่อยก็ใช้ได้ แต่ว่าข่อยของบ่มัก ข่อยมักอัน บ้านๆจังซี่ล่ะพี่น้องคะ ยังว่าคนคิดฮอดบ้าน <laughs> ซั่นๆสิกินแต่ของบ้านๆเลยเนาะค่ะ ตะกี้ข่อยเห็นเคยเว้าสู่ฟังนะคะว่าข่อยเฮ็ดงานโรงแรมนะคะเฮ็ดงานโรงแรม อืม เฮ็ดงานโรงแรมโรงแรมมันสี่ดาวครึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เกือบห้าดาวพี่น้องว่าจัดว่าห้าดาวเลยค่ะอัน คือหมู่นำกันนะคะติดตามกันอยู่ซุมื้อเนี่ยคบกันอยู่ซุมื้อนี่ อืมหมู่เฮ็ดงานนำกันเนาะค่ะแต่แต่งงานกับต่างชาติไปเก้าคนค่ะ อันไปอยู่ต่างประเทศค่ะไปอยู่อันอเมริกาอยู่ อยู่แคนาดาอยู่อเมริกาอยู่สวีเดนอยู่อัน เอ่อ นอร์เวย์ อุ้ยอเมริกาหลายคนค่ะ ทั้งเบิดเก้าคนเนี่ยค่ะเฮ็ดงานอยู่นำกันนะคะ ข่อยก็สิอันรุ่นแรกๆค่ะ รุ่นแรกๆอยู่อันฝรั่งเศสก็มีค่ะ ก็ยังติดต่อกันอยู่เท่าซุมื้อนี้ค่ะม่วนเว้านัวหัวม่วนกันได้คือเก่า ตะกี้แฟนก็ว่าเด้ค่ะแฟนว่าเธอเธอเจ้าก็ใส่มีดใส่หยังแน่นะบอกโอ๊ย อันอย่ามาบอกข่อยข่อยบ่มักใส่แต่ว่าข่อยก็ใส่อันยามไปกินข้าวข้างนอกข่อยก็ใส่มีดใส่หยังอยู่เด้อค่ะ เฮาก็ไว้หน้าเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะยามไปกินข้าวในกลุ่มสังคมเพิ่นในหมู่ในพวกเพิ่นน่ะ ก็ให้เกียรติกลุ่มเพิ่นอยู่ให้เกียรติอืม แฟนให้เกียรติหยังอยู่เนาะค่ะ แต่ข่อยอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ข่อยก็เฮ็ดตัวตามสบายข่อย <coughs> แต่ว่าอั่น เว้าก็บ่แม่นว่านั่นเนาะค่ะอั่นคนในกลุ่มเพิ่นก็อั่น เขาเจ้าฮักข่อยเด้ค่ะฮักฮักในความที่ข่อยเป็นบ้านๆของข่อย เพิ่นสิอั่นมีความเมตตาเฮาน่ะค่ะ มีความแบบข่อยบ่ฮู้ บ่แม่นว่าเข้าข้างเจ้าของเด้อค่ะ เฮาอยู่นำกันมาเฮาสิฮู้ว่าคนในกลุ่มเพิ่นคิดจั่งใดกับเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นพากันน่าฮัก อันนี้ก็แจ่วแจ่วปลาร้าเนาะค่ะ อันพี่น้องเขาถามว่าหมกปลาดุกมันเป็นก้างบ่ มันก็มีก้างแน่ค่ะ แต่ว่า ข่อยสิตัดคีบมันออกค่ะ ตัดคีบตัดอัน เอากรรไกรนะคะ ตัดคีบมันออก ตัดคีบหลังคีบหน้า ตัดอัน อันเงียงมันหยังสิเขาก็ตัดออกให้เบิดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ข่อยหมกใส่ ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะ ใส่เผ็ดจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่บักพริกแห้ง แซ่บๆ ก็ข่อยสิบ่อั่นหันกล้องไปอีกมุมนึงเพราะว่าแดดมันส่องเนาะค่ะ แดดมันสิสาดมาจังซี่ มันก็เลยถ่ายได้แต่มุมนี้เนาะค่ะ เพราะว่ามุมนี้มันเสียม มันจัง บ่มันจังบ่ย้อนแสงเนาะค่ะ หมกปลาดุกนี่ของมักเนาะค่ะ คันไปเมืองไทยข่อยซื้อ ซื้อเทื่อนึง ซื้อเป็นสิบสิบหมกคุณได้พี่น้องค่ะ บางเทื่อก็ซื้อเป็น สิบกว่าหรือยี่สิบหมกคุณได้ค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยบ่กินกับข้าวค่ะข่อยกินเล่นข่อยมักกินหมกปลาดุก พี่น้องบ้านเฮ็ดจั่งซี้สิกินเบิดบ่กินเบิดเด้อค่ะ กินเบิดบ่มีเหลือค่ะ เดี๋ยวข่อยก็กินเล่น คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้นะคะขอให้พี่น้อง ปลอดโรคปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ